อ้าวมีคนยิงกันจริงด้วย เฮ้ยสวัสดีครับพี่ KFC มาส่งครับเจ้ามนุษย์ไปไหนแล้วอุ้ย ใช่เอ๋มาดิว้าว มาส่ง KFC ครับพี่ใจ เอ้าแล้วใครมานั่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแล้วใครยิงอะไรไม่รู้เนี่ยดูดิทุกคน เฮ้ยเป็นคนหรือบอทวะ ทำไมมันยิงแล้วไม่เห็นตัว เพื่อน มันคอเคสอย่างนี้มันคนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไอ้มนุษย์ ดูดิ KFC เราเหลืออย่างเยอะทุกคน <laughs> มาส่ง KFC ทำไมเหลือไลน์แมนเหลือไว้กินเองเอานี่หรือเปล่าไม่ใช่ใครน็อกวะเนี่ย เหลือ KFC ไว้กินเองเอาแล้วคนที่ยิงผมไปไหนวะ ที่แบบแปะๆไม่รู้ไปไหนแล้วครับหรือว่าคนเมื่อกี้ที่วิ่งมา งั้นเราไปก่อนแล้วกันนะครับขอไปส่งต่อ กินอะไรนานจังวะ อ้าว มีการปะทะกันเกิดขึ้น นี่เรา รับไป นี่คือมันบด รับมันบดไป ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คนปะเนี่ยทุกคนอย่าบอกว่าบอทยิงกันนะ แต่ไอ้สโมกนี่ก็เป็นไปได้นะครับ ไลแมนกิน KFC เองครับผมเราไม่ได้เอามาส่งลูกค้าครับเรามากินเองครับ อร่อยของอร่อยกอซ่า บอทจริงเหรอ เฮ้ยบอทมีกอซ่าด้วยครับไม่แน่ใจน่าจะไปเก็บมาหรือเปล่านะ โอเคใส่แม็ก50นี่แม็กกลม50สเปรย์แบบยับยับ อุ้ย123 เมตร โอ้โหแต่ยิงยากเหมือนกันนะ ผมว่า red dot ดีกว่าอีกนะระยะเนี้ย120 เมตรเนี่ยอย่าบอกนะว่าคนสุดท้ายบอทหรือเปล่าเพราะว่าตี้สุดท้ายเขาอยู่นอกวงเขายิงกับใครไม่รู้นะครับอย่าบอกว่าบอทยิงคนนะ อ้าวไม่ใช่แล้วครับ นาย สงสัยเกมแรกครับชิวๆอยู่ เนี่ยมันบีบวงบีบแล้ว น่าจะเป็นบอทยิงคนแล้วเราไปยิงคนอีกทีนึงแล้วนี่สุดท้ายนี่คนหรือบอทเนี่ย เย้ <laughs> กินไก่เฉยรอบที่แล้วชิวนะครับคือกินไก่ผมว่ามันเป็นเพราะเราเล่นรอบแรกเดี๋ยวมาดูรอบนี้รอบนี้นี่กระตุกคนน่าจะเยอะ อ้าวของฟรี เฮ้ยเฮ้ย อ้าวซอมบี้เหรอทำไมมันเสียงเหมือนคนโดดร่มวะ จิมนุษย์ เนี่ยเอาอยู่ข้างในนะครับ มีคนวิ่งอยู่ เดี๋ยวเราจะบุกเลยขอปืนดีๆหน่อย เอ็ด32ปืนกระลงโป้งไปเกิดใหม่ซะเพื่อน <laughs> จะมาดอน ผมก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรแบบชิบชับชิบชับอยู่ ไอ้นี่มันดังอยู่ตรงนี้ดีนะที่เราเห็นก่อนเนี่ยคนนี้เขานอนอยู่เฉยเลยทุกคนนี่ ตอนแรกก็ไม่เห็น มาดูเอท32เรานะครับเอ้า หมุนดูอีก เอท32ปืนดี มันดักผมปะเนี่ย โหยิงแทบไม่โดน โอ้โหเสียดาย เลือดไม่มี มันลดมั่งไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวลองปราบบอสดูก่อนนะครับ pattern น่าจะเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าไอ้บอสตัวนี้เลือดมันจะน้อยกว่านะครับอันนี้เผื่อใครที่แบบไม่เคยลงตรงพื้นที่โซนเหลืองไง ตรงนี้บอสมันจะอ่อนกว่าบอสหลัก เนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกัน มันไม่มีเลือดว่ะตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีเลือดไม่ใช่เหรอ ทำไมอันนี้มันไม่โชว์เลือดก็ไม่รู้ครับ bug หรือเปล่า อ้าว skill เหมือนกันนี่หว่า แต่ว่าตีไม่ค่อยแรงเนาะเราโดนตีนิดเดียวนะครับเนี่ย step เหมือนกันเลยแต่มันไม่มีเลือดเหรออ้าวตายแล้วนะครับคือแบบเลือดน้อยกว่าบอสอันนี้อะไรอะ เต้นคู่เดี๋ยวนะ <laughs> ซอมบี้เต้นทุกคนดู แล้วมันมีคนมาเนียน คนหรือเปล่าทำไมมันเนียน ฉันจะไม่ปล่อยนายไป นี่ MK12 เดี๋ยวเราไปเอาหา Adopt นะครับแก้แค้นมนุษย์ที่บังอาจจัดการเรากอซ่าว่ะทุกคนเฮ้ยผมเล่นนะ เราจะเล่นกอซ่ากับ MK12 นะครับทุกคนปืนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเอาของแต่งมาให้นี้แล้วกัน จริงๆ ไอ้ MK12 อ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเทียบกับ QBU กับมินิ14 ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าเวลายิงไกลๆเป็นไงใกล้ๆเนี่ยได้อยู่นะครับ อันนี้บอทมันถืออะไรเนี่ย A32 ปะเนี่ย ใช่เลยทำไมบอทมันชอบใช้ปืนนี้วะ เฮ้ยบอทลูกเสือ ไหนลองยิงดูนะทุกคนว่าถ้ายิงปุ๊บโดนไหม พุ่งช้าปะเนี่ย เนี่ยแบบพุ่งช้าอุ๊ยอุ๊ย โหโอ้โห180 เมตรหรือเปล่าระยะนี้ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ มันจะย้อยไหมดู ย้อยอยู่นะใช่ปะ วัดสุดอ้าวล่วงเจ้ามนุษย์ <laughs> บังอาจวัดสุดจ้าไปเลย ตะกี้มันไม่ได้ย้อยหรอกทุกคนแบบโอ้ยโอ้ยต้อนรับมาแล้วบับบี้โต นี่จากบ้านเราอุ้ย ชนเฉย ซ้ำไว้ก่อนเผื่อตายครับไม่มีใบเกิดแล้วด้วยนี่น่าจะบอดปะเนี่ย โอเค ไอคนที่ยิงผมมันอยู่ในบ้านวะ ข้างในหมู่บ้านมีด้วยครับยังไม่ได้ซื้อแม็ก50เลยทุกคน ผมกะว่าผมชอบเล่นกอซ่าแม็ก50นะคือมันในนี่ดี มันยิงอันนี้ไงเจอละ นี่ต้องยิงแบบคอเคส นี่แหละวิธียิงที่ถูกต้องครับ ต้องยิงแบบคอเคสนะ เฮ้ยมีคนมาวะ มีคนวิ่งขึ้นเขามาน่าจะไอตัวในหมู่บ้านแน่เลย เช็คสภาพครับ ไม่มีสัญลักษณ์ให้เห็น <laughs> ไม่ใช่ Arena Breakout อ้าวตายเลยโอเคครับได้คิวเลย น่าจะมาชูเพื่อนจริงนะเดี๋ยวเราไปดีกว่าครับ ผมอยากไปซื้อแม็ก50เหมือนกันอะ เฮ้ยเมื่อกี้ airdrop มันไปทางไหนอะหาไม่เจอแล้วจะมีคนดักปะเนี่ย ขอไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไร จริงๆก็อยากเล่น MK12 นะแต่ผมรู้สึกว่ากระสุนมันพุ่งช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเผื่อได้พวกMR อะไรพวกนี้ ได้อะไรมา โอ้โหกอไส้กระบอกไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวเราเล่น MK12 ไปด้วยนะครับอยากลองดูว่าเป็นไง ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ โอ้โหยิงแบบฟุกครับ เนี่ยกระสุนมันย้อยปะเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่ใช่ละเป็นที่เราเนี่ยแหละทุกคน เรายิงกากครับยิงไม่โดนเอง เฮ้ยเสียงอะไรอะ มีรถมา โอ้โหมันชาร์จเลยวะ เฮ้ย ใช้ปืนอะไรอ่ะเพื่อน ปืนอะไรไม่รู้ครับ UMP ปะเนี่ยโคตรแรงเลย มันไม่ได้ยิงโดนหัวผมเลยนะ ไอ้มนุษย์ M4 อ๋อ M4 กับ UMP โคตรแรงครับ6คน2ตี้นะครับมาถึงเวลาแล้ว MK14 เอ้ย MK12 ทำไมผมชอบเรียก MK14 เนี่ยแหละครับเอาคนละตี้กันว่ะหุ้ยไอคนนี้มันไปเก็บกอซ่า มีคนใช้กอซ่าทุกคน กอซ่าปะทะกอซ่านี่แหละระเบิดเสียงทายอย่าบอกว่าไอ้ตี้นี้ตี้4นะ ไม่น่าใช่นะโหมาซ้ายขวาเลยว่ะทุกคน เฮ้ยมันมาซ้ายขวาเลย ไอ้ตรงนี้ปีนได้ปะวะ เนี่ยอยู่หลังหินคนนึงอะ ตายละ2คนอะ ปีนได้ครับตรงนี้ เฮ้ยกอซ่าปะทะกอซ่า
Wow.
อ้าวหมดกอซ่าปะทะกอซ่าโอ้เหลือคนสุดท้ายผมรู้แล้วก็คือไอคนที่เรายิงตอนแรกที่หลบหลังต้นไม้ น่าจะใช่นะครับ อันนี้ชัวร์ละเราจะปีนขึ้นไปเอา MK12 ยิงกดไปตรงไหนเนี่ยเอ้า กดไม่ค่อยได้ มันผมไม่มีไอ้ skill พุ่งไง เอาแต่ว่าวงบีบแล้วไปไหนแล้ววะอย่าบอกว่ามันเนียนนะ อยู่หลังหินอะไรอย่างงี้ปะ เนี่ยคนนี้คือเขาเก็บไอ้นี่มานะครับทุกคนกอซ่ามาเห็นปะ ที่เราไม่ได้ไปเก็บไง กอซ่าปะทะกอซ่าครับ คนสุดท้ายไปไหนแล้ววะ แต่ก็น่าจะอยู่ฝั่งนั้นแหละไม่น่าจะอยู่ที่อื่นแล้วล่ะครับเพราะว่าเราจำได้ว่าเรายิงเขาเสร็จ เขาก็อยู่ทางนู้นนะไม่มีทางที่จะมาข้างหลังเราอยู่แล้วล่ะเนี่ยเป็นไปไม่ได้จะอ้อมซ้ายนอกวง ผมก็เสียวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบ เราวิ่งอยู่ดีๆแล้วร่วงนะเฮ้ย มีเสียงอะไรสัญลักษณ์อะไรขึ้นไม่รู้ครับ อ้าวทำไมเขาโยนไฟอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาโยนไฟอ่ะ แสดงว่าอยู่ตรง ห้องน้ำเหรอ ในบ้านแล้วล่ะถ้าอย่างนี้นะเนี่ยมีเสียงวิ่งอยู่ หรือว่าหลังกำแพงไม่รู้ ไม่เห็นเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะปีนหลังคา เฮ้ย เสียงขับรถเดี๋ยวมันมีรถอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงไปขับรถหรืออะไรกันเอ้า
Bam.
ไอ้มนุษย์เนี่ยมันมีรถอยู่ตรงนี้ แล้วคือเขา ไปขับรถเหรอ โอ้โหติดรถอาจจะติดบั๊กรถหรือเปล่า โอเค คลิปนี้ก็ไม่รู้เป็นคลิปอะไรเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะครับปืนอะไรเอาเป็นว่าเล่นมั่วไปหมดกอซ่าอีกแล้วเหรอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม เป็นกอซ่าแหละคงไม่ใช่ MK12